ไม่มีเหตุอันสมควรนะครับ มีสร้อยไหมครับ และไม่ได้รับอนุญาตจากนายอำเภอไม่มีสร้อยต่อท้าย จึงหมายความว่าการขาดประชุมประจำเดือนนั้น ถ้ามีเหตุอันสมควร ท่านขาดเกิน3ครั้ง ท่านขาดนะครับ จำนวน3ครั้งติดต่อกันนะครับ3ครั้งติดต่อกัน ท่านมีเหตุอันสมควรอันนี้ครับก็ไปดูกัน กฎหมายเนี่ยเขาเอาภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ประจำและมีชื่อตามทะเบียนบ้านตามกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎร กฎหมายที่อ้างถึงพรบการทะเบียนราษฎร ไม่ใช่อ้างถึงกฎหมายการเลือกตั้งหรือกฎหมายปกครองท้องที่นะครับท่านให้ดีดูให้ดี นะ คงไม่มีอะไรมากมาตรา11เนี่ยนะครับ ต่อไปก็มาตรา12ในมาตรา12เนี่ยนะครับเรื่องของสัญชาติไทยโดยการเกิดอะไรต่างๆเนี่ยก็คงไม่มีปัญหา นะครับ แต่ให้ระวังนะครับให้ระวังมาตรา12วงเล็บ2วงเล็บ2เนี่ยนะครับบุคคลที่สามารถไป ลงสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยอายุไม่ต่ำกว่า25ปีนับถึง วันรับเลือก นะครับนับถึงวันรับเลือกนี่ต่างกันไหมฮะนี่มันต่างกันไง นะฮะ ตรงนี้นับถึง1มกราใช่ไหม แต่มาตรา12เนี่ยนับถึงวันเลือกท่านดูให้ดีนะครับเดี๋ยวเขาจะเอา คุณสมบัติในด้านอายุว่านับถึงวันไหน แล้วไปสลับกันระหว่างมาตรา11 นะครับระหว่างมาตรา11วงเล็บ1กับมาตรา12วงเล็บ2นะฮะดูให้ดีแล้วกันนะครับจำไว้ว่าฝั่งที่จะไปสมัครเนี่ย รับถึงวันเลือกเลยอายุเนี่ยนับถึงวันเลือกแต่ฝั่งผู้เลือกเนี่ยนับถึงวันที่1มกราเพราะว่าเวลาเราอยู่ห้องสอบบางทีมันก็คลับคล้ายคลับคลานะ เราคิดว่ามันไม่มีอะไรนะ <laughs> แต่คนข้อสอบเนี่ยมันเขาอาจจะแสบนะแสบนะ แล้วก็12วงเล็บ3นะครับ12วงเล็บ3วงเล็บ3เนี่ยขอให้ท่านดูให้ดีว่า มีอาชีพนะฮะไม่ดูรายได้ นะครับขอให้มีอาชีพดูฝั่งอาชีพไม่ดูรายได้ นะ และก็นะครับ ในส่วนของมาตรา9มาตรา12วงเล็บ9นะครับวงเล็บ9วงเล็บ10วงเล็บ9วงเล็บ10ก็เรื่องของการพ้นโทษเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องพ้นมาแล้วนะครับ10ปี พ้นโทษ10ปี แต่ว่าถ้าเป็นหมู่บ้านอพปเนี่ยนะ3ปีใช่ไหมอันนี้10ปี ต้องพ้นมาแล้วนะครับถูกปลดออกไล่ออก อีกตัวหนึ่งก็คือที่ท่านต้องระวังอย่างที่เราออกข้อสอบเมื่อกี้นะครับ คือมีความรู้การศึกษานะครับภาคบังคับนะคือวงเล็บ14การศึกษาภาคบังคับนะ ไม่ใช่การศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่4เหมือนหมู่บ้านอพป นะ อันนี้ก็ไล่ดูให้ดีนะฮะก็ต้อง mark ไว้ว่ามันเป็นอย่างนี้ นะครับ ต่อมาก็คือ มาตราที่ ผม list ไว้นะครับ ที่เราจะต้องดูถ้าเป็นมาตราอื่นก็ไม่น่าจะเป็นปัญหา คือมาตราที่14นะครับ ในส่วนของมาตรา14เนี่ย ขอให้ท่านดูนะครับอำนาจของผู้ว่า อำนาจของนายอำเภอ นะครับ คือดูมาตรา14วงเล็บ6นะ ถ้าเป็น14วงเล็บ6ก็คือ ราษฎรเข้าชื่อนะ วงเล็บ6เนี่ยเขาเรียกว่าราษฎรเนี่ย นะครับเข้าชื่อ ให้ออก อันนี้เป็นอำนาจนายอำเภอ